แต่เบสนี่ก็เป็นคนที่รักน้องมาก
ใช่
พี่เคยดูไอ้นั่นจริงป่ะดูข่าวที่เขาบอกว่าหนูเป็นอะไรไปอะไรทุกอย่างหนูให้โบ๊ทเลยเหรอ
ใช่ มันจะให้ใครอ่ะ ต้องให้น้องสิก็มีกันอยู่สองคน
อืม สนิทกันแค่ไหนกับโบ๊ทนะ
ใช่ ขนาดหนูกับพี่นิกกี้พี่แจ็คยังสนิทขนาดเนี้ย
อ่า
แล้วโบ๊ทน้องชายแท้ๆจะขนาดไหน
อืม spoil น้องไหม
spoil โอ้ยขนาดเรายัง spoil กันขนาดนี้แล้วน้องชายหนูจะ
เออ
spoil ขนาดไหน
ล่าสุดเบนซ์สีเหลืองเนี่ยอันนี้เราซื้อเองหรือโบ๊ทขอหรือไง
คือโบ๊ทขอคือขอตั้งแต่ต้นปีแล้วเพราะว่าปีนี้นางอายุ18นางก็บอกว่าวันเกิดปีนี้ขอรถยนต์
อืม อืม
นี่ก็บอกให้ไปเลือกเลย
เอาแล้วเราไม่ได้แบบมีงบจำกัดหรอว่าโบ๊ทห้ามเกิน700,000ห้ามเกิน500,000ล้านหนึ่ง
ไม่เพราะว่าแบบสมมติเราบอกว่าห้ามเกิน1 ล้านแล้วน้องไปเลือกอะไรก็ไม่รู้รถอะไรมาไม่รู้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องอยากได้
อืม ซื้อใหม่อีก
ซื้อใหม่อีกอยากได้คันนี้
อืม อ่า
ก็เลยเอาให้มันจบก็ซื้อให้เลยออกรถ
แล้วจริงไหมพอซื้อให้ปุ๊บเราบอกโบ๊ทว่าโบ๊ทขับไปรับผู้หญิงนะขับไปรับเลย
ถูกต้อง
อืม
เพราะว่าน้องกำลังเข้ามหาลัยสาวๆมหาลัยเนี่ยเขาจะต้องมีผู้ชายขับรถหรูมารับ
ขับรถมา
นี่ก็คือเด็กมหาลัยเราเคยอยู่ปีหนึ่งมาก่อนเรารู้คักอะในมหาลัยคือแบบคนนี้คือสุด
เรารู้ ทำไมเราไม่มารวยตอน18เพิ่งมาได้ตอน35ผู้หญิงเรียกหมาแก่
ใช่เด็กเนี่ยต้องอย่างนี้เราก็เลยแบบว่าบอกโบ๊ทว่าขับไปรับผู้หญิงเลยอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงเขาจะได้ปลื้ม
แล้วเรามีถามน้องไหมว่าแบบว่าโบ๊ทคุยกับใครโบ๊ทมีแฟนยังอะไรเงี้ยเราห่วงน้องไหม
ไม่มันมาเล่าให้ฟังเอง
แล้วเราเป็นห่วงน้องไหมว่าโบ๊ทป้องกันนะน้อง
อันนี้บอกตั้งแต่ตอนยังไม่มีรถแล้วบอกตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่14
อ่า
15
อ่า
บอกว่าป้องกันคือยังไงก็ได้อย่าทำใครท้องแค่นั้น
ใช่
คือจะไปยังไงกันก็ได้แต่อย่า
อย่าให้มีเรื่องปวดหัวมา ถึงพี่
ใช่เพราะเราก็อยากเลี้ยงโบ๊ทคนเดียวเรายังไม่พร้อมเลี้ยงเด็ก
เออ
<laughs> เนี่ยว่า
<laughs> เออ
คือหาให้โบ๊ทก็เหนื่อยแล้วแล้วไปหาให้ลูกมันอีกไม่ไหวนะ
แสดงว่าเราก็แล้วแต่น้องขอให้น้องแบบดูแลตัวเองก็พอ
ใช่ดูแลตัวเอง
แล้วทางกลับกันเนี่ยเวลาผู้ชายมันจีบเราเนี่ย น้องห่วงไหม
ไม่ห่วงทุกวันนี้นางก็พูดบ่อยว่าแบบทำไมไม่ลองคบแบบไฮโซหรือนักธุรกิจหรือคนรวยดูบ้าง
อืม
โดนเปย์บ้างจะได้ไม่ต้องเสียเงินเยอะ
เพราะที่ผ่านมาส่วนใหญ่เบสจะเน้นคนหล่อ
ใช่
จริงๆแล้วสเปคของเบสคำสิงห์เนี่ยเป็นยังไงสเปคจริงๆแล้วของหนูเลยอะ
ก็หน้าตาดี
แต่หล่อทุกคนนะที่คุยที่ผ่านมาแต่คนละแบบว่ะบางคนก็ขาวบางคนก็หน้าคมๆว่ะ
ก็มอง มาเวแบบมาเวรู้
ที่รู้มา
มาเวรู้เยอะ
ไอคนที่ไม่เปิดตัวหน้าคมว่ะคนละแบบเลยอะคนละโทนเลยอะ
ก็ใช่ไงชอบคนดูดีไง
คนนึงก็คือไอที่เป็นข่าวก็คือแบบออร่าอะ อีกคนนึงที่ไม่มีใครรู้แต่พี่รู้อะก็จะแนวคมเลย
เวลาพี่จะจีบหญิงพี่ก็มองคนสวยคนน่ารักปะล่ะ
เริ่มต้นก็มองถ้าเริ่มต้นนะ
เห็นปะจุดเริ่มต้นมันก็คือต้องหน้าตาดีก่อนแค่นั้นเองแต่นิสัยอะหนูยังไงก็ได้นะ
แสดงว่าหนูก็ไม่ได้มีสเปคตายตัวจะตีคมเข้มไทยบ้านดำแดด
ได้หมด
หมาเด็กอะไรได้หมด
ไม่แต่ไม่ชอบรุ่นน้อง
ทำไมมันถึงไม่ชอบหมาเด็ก
ชอบหมาแก่ชอบหมาแก่ เรารู้สึกว่าเราอยากได้คนที่เป็นผู้นำเราอะเหมือนแบบถ้าเราคุยกับรุ่นพี่อย่างเงี้ยเขาก็จะมีประสบการณ์ใช่ไหมเขาก็จะสอน
แบบไอ้แจ็คที่บอกว่ากูเก๋ากว่ามึงนะเบสยังไม่ต้องมาสอน
เออไม่ต้องสอนเออเนี่ยอย่างเงี้ยชอบ
เหรอ
เอออยากรู้ไงว่าแบบเฮ้ยเก่ากว่ามันเป็นไงวะ
เหรอ
เออ